มาอีกแล้วจ้า อดใจไม่ไหว สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ววันนี้เราก็จะไปตลาดนัดกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกับวารุตาด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้สภาพตลาดเป็นอย่างไร แล้ววารุตาจะได้อะไรกลับมาบ้านบ้างเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเลยค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ วารุตาก็จะไปทางนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปเดินตลาดนัดกัน วารุตาให้ดูแดด มาแล้วค่ะ มาแล้ว แต่อากาศตอนเช้าๆตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าที่นี่ก็บอกว่ามันจะหนาวนิดหนึ่ง ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตอยู่เหมือนเดิมนะคะ แฟนบอกว่าเธอวันนี้ฉันจะได้ขวดเท่าไหร่กลับบ้านว่าอย่างนั้น บอกไม่รู้ไปลุ้นเอาข้างหน้าแล้วกันชายหนุ่ม วรุตาเจอ3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้เลย ได้ยินเสียงแล้วค่ะ ตลาดวันนี้ไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่ โอ้ยนู่นเสื้อผ้า โอ้ยหม้อแบบนี้วารุตาชอบนะคะ หม้อเป็นสีสีแบบนี้ ทุกคนต่างก็เอาข้าวของมาวางเรียงกัน มีเยอะแยะมากมาย อุ้ยคุณลุงไปไหนคะเนี่ยไม่มาเหรอ คุณลุงไม่มาค่ะ ตอนนี้มีเสื้อฟุตบอลขายตัวละ5 ยูโร แบบนี้เป็นชุดเลยนะคะ ชุดละ10 ยูโร 10 ยูโรค่ะ เป็นของเด็กนะคะ ไม่มีของผู้ใหญ่เลย เสียดาย ร้านขายอาหารเช้าเขายังไม่เปิด ยังปิดอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเขายังจัดร้านกันไม่เสร็จ ร้านขายปลาเขาเพิ่งมาอย่างนั้นวารุตาไปนี่ ไปซื้อผักผลไม้ก่อนค่ะ มีแต่ชุดเด็กนี่นะคะ ชุดฟุตบอล ไม่มีของผู้ใหญ่ ไปดูผักผลไม้ มีอะไรบ้าง มีอะไรให้วารุตาไหม มะม่วง3ลูก1ยูโร วารุตาซื้อมะม่วงหน่อยค่ะ สับปะรดวันนี้ลูกละ80เซนต์ส้มกิโลละ1ยูโร30แอปเปิ้ล1ยูโร30ลูกพลัมลูกเนกตาริน1ยูโร70 1ยูโร70เลือกหากันไปเลยค่ะ แตงโมนี่นะคะ ลูกละ2ยูโร เดี๋ยววรุตาเอาไปสักลูก ขอเลือกดูก่อนนะคะ2ยูโร2ยูโรค่ะ วรุตาซื้อแตงโม2ลูกลูกละ80บาทกินให้อิ่มกันเลยจ้า ลุยต่อค่ะ
5 Kilo, 6 Euro.
ลุยต่อลุยต่อ อุ้ย ร้านค้านี้ก็ไม่มาค่ะ ปกติจะเป็นของคน รัสเซียก็ไม่มาค่ะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบเหงานิดหนึ่งนะคะ โอ้ยวรุตาให้ดูมะเขือเทศ น่ากินมาก มะม่วงเขาขายยังไงคะเนี่ย ลูกกีวีกิโลละ1ยูโร49ส้มแมนดารินนี่ก็น่ากินค่ะ กิโลเท่าไหร่คะเนี่ย กิโลละ1ยูโร1ยูโรเก็บเลือกกันไปเลยจ้า เชอรี่กิโลละ80บาท80บาท วรุตาขอชิมเม็ดหนึ่งนะคะ สับปะรดนะคะ2ลูก1ยูโรนี่ค่ะ วรุตาจะซื้อไปดีไหมเนี่ย2ลูก1ยูโร แตงกวา2กิโล1ยูโร เลือกกันไปเลยจ้า แตงกวานี้นะคะเหมาะมากเอาไปตำแตงค่ะวรุตาจะเอาไปตำแตงเมื่อกี้มีคนก็บอกว่าเธอมาแบ่งคนละ1กิโลนะ เราจะได้จ่ายคนละ50เซนต์ไม่ต้องจ่าย69เซนต์ก็จะมีการจอยแบบนี้กันบางครั้งนะคะ ไปลุยกันต่อไปดูอาหารเช้าให้แฟนก่อนค่ะ ร้านขายไก่วันนี้ไม่เห็นเลยเธอเอ้ย ร้านนี้เขากำลังเพิ่งมาตั้งร้านในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ คนจะมาตั้งร้านคือสายมาก ถ้าเรามาแต่เช้านะคือข้าวของแทบจะ คือไม่ครบ นี่ค่ะ ร้านขายไก่ไม่เห็นหน้าค่าตาเธออีกแล้ว อุ้ยร้านขายดอกไม้ อุ้ยต้นองุ่นอุ้ยยาวเฟื้อยเลยค่ะ ต้นสุภโชค ที่บ้านวารุตาคุณบัวชุมก็เพิ่งปลูกให้ไป5ต้น เมล็ดของเขานะคะ อร่อยมากอยากแนะนำให้ทุกคนปลูกเลยค่ะ เป็นพืชต้นไม้ตระกูลถั่วที่เราสามารถเอามาคั่วทานได้นะคะ ขอบคุณน้องนะคะที่บอกว่านี่คือต้นโคมอส สวยมากอุ้ยดูดูดูนี่ขี้ไก่ขี้ไก่ ที่ปากใต้เรียกขี้ไก่นะคะกรุงเทพปากคากลองค่ะ อุ้ยวารุตาชอบมากเลยค่ะ เคยปลูกที่บ้านที่ปากช่องแล้วเขาก็ตายไปเดี๋ยววารุตาจะหามาปลูกใหม่นู้นดาวเรือง อุ้ยดาวเรืองสวยมาก นี่ค่ะดอกดาวเรือง มีเหลืองธรรมดากับเหลืองน้ำตาล สวยก็สวย โอ้ยร้านขายขนมปังก็ยังไม่ตั้งกันเลยนะคะ ไปดูอาหารเช้ากันนิดหนึ่งค่ะ2 อัน 50 เซนต์5 อัน 1 ยูโรเลือกกันไปเลยค่ะ 3 อัน 1 ยูโร 2 อัน 1 ยูโรแล้วแต่เลือกกันไปเลยค่ะ แฮมทั้งนั้นเลยค่ะ ร้านค้าแบบ โอ้ยร้านนี้ขายรองเท้ามาเป็นตั้งๆแบบนี้ก็เลยเหรอจ๊ะเนี่ย บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงามากๆเลยค่ะ สับปะรด 3 ลูก 3 ยูโร 3 ลูก 3 ยูโร ต้องซื้อ 3 ลูกนะคะ ถ้าลูกเดียวขายราคามากกว่านั้น ร้านนี้ขายข้าวโพด ร้านขายถั่วนู้นก็ยังไม่ตั้งเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่คนเขานั่นมากเลยค่ะ ได้มาอีกแล้วจ้า อดใจไม่ไหว ร้านนี้ขายอะโวคาโด 7 ลูก 3 ยูโร ก็ลูกก็โตเหมือนกันค่ะ สับปะรดลูกละ 1 ยูโร ลูกละ 1 ยูโร โอ้โหดูเนื้อ ดูเนื้อ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ โอ้โห เหลืองอ๋อยเลยค่ะ เมลอนลูกละ 1 ยูโร 50 อาพิโกดอันนี้แพ็คละ 1 ยูโร เดี๋ยวซื้อไปให้แฟนสักแพ็คค่ะบลูเบอร์รี่นี้นะคะ 500 กรัมแพ็คละ 2 ยูโร วรุตาไม่รู้จะซื้ออะไรเลยค่ะวันนี้ คือวันนี้ตลาดนัดไม่คึกคัก ไม่คึกคักเหมือนเดิมเลยค่ะ ผู้คนน้อยมาก โอ้ยดูองุ่นดูก็จัดร้านน่ากินมาก โอ้โหสับปะรดลูกโตโต ว้าว ตลาดเงียบจริงๆเลยค่ะวันนี้ โอ้โห นี่รองเท้าล้วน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  ไม่รู้จะซื้ออะไร ไม่รู้จะกินอะไร ตัวนี้กิโลละ 1 ยูโรค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะ แอปเปิลร้านนี้เป็นแอปเปิลเขียว กิโลละเท่าไหร่กันเนี่ย กิโลละ 1 ยูโร ขอวรุตาซื้อไปสักหน่อยค่ะ เขียวจริงๆเลยค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ แอปเปิลสีเขียวไม่ค่อยได้ซื้อบ่อยนะคะ นอกจากซื้อกาละ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะอร่อยไหม อันนี้ โรกูล่า มัดละ 1 ยูโร ต้นหอมมัดละ 1 ยูโร อันนี้โพเร่ก็ 1 ยูโร อันนี้ 2 ลูก 1 ยูโร โคราบี้นะคะ เมลอนลูกละ 1 ยูโร 50แตงโมร้านนี้ เรามีเรียบร้อยแล้ว หอมเหิม มีหมดแตงกวาก็ซื้อไปแล้ว นอกจากร้านอาหารเช้านี้เองค่ะ หน้าร้อนแบบนี้มีจักรยานขายด้วยนะคะ อุ้ยนี่ไงคุณลุงมาแล้ว คุณลุงมาสายนู่นร้านอาหารเช้าเปิดแล้วค่ะ อุ้ยคนเยอะแยะเลย ถึงคราววรุตาต้องเข้าไปซื้อแล้วค่ะ บอกวันนี้ 3 กิโล 1 ยูโร 50 เอากันไปเลยค่ะ เมื่อวันก่อน 3 กิโลยัง 80 บาท วันนี้ 3 กิโล 60 บาท วรุตามีแล้วไม่เอาค่ะ อันนี้ครัวซอง แพ็คละ 1 ยูโร คนเยอะมากเลยค่ะ ที่เป็นเก็บแบ็ค บีโอเค้กเสร็จนะคะ แพ็คละ 1 ยูโร อันนี้เป็นขนมปังกรอบวรุตามีแล้ว มาม่ามีอะไรพวกนี้ก็มีแล้ว เดินลุยยาวๆเลยค่ะ มีแต่ขนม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 ค่ะ ไส้กรอกสัตว์ปีกนะคะ แพ็คละ 3 ยูโร ส่วนตัวนี้ 800 กรัมทำมาจากเนื้อหมูนี่คือ 4 ยูโร ส่วนตัวนี้ก็มาทำมาจากสัตว์ปีก 1 ยูโรซะ 1 ยูโร 50 ส่วนแบบนี้นี่ก็คือ 1 ยูโร นี่คือ 2 ยูโร เลือกกันไปเลยค่ะ ส่วนมุมนี้เนยค่ะเนย ไม่ใช่เนย ชีสค่ะ อันนี้นะคะ แพ็คละ 1 ยูโร 50 ก็คือ 60 บาท ส่วนตัวนี้อันละเป็นของกาวด้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อันละ 2 ยูโร 3 อัน 5 ยูโร หุยน่ากินมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้ขนมขนมขนมอันละ 1 ยูโร 1 ยูโร 50 ตัวนี้เป็นพุดดิ้งนะคะ 6 อัน 1 ยูโร 50 วรุตามีแล้วค่ะ นี้ก็เป็นชีสสำหรับ ไว้อบพิซซ่านะคะ 1 ยูโร 1 ยูโรค่ะวรุตาเอาชีสตัวนี้ค่ะ 3 อัน 1 ยูโร ส่วนตัวนี้ก็ 3 อัน 1 ยูโรค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหมูยอฝรั่งค่ะ อันละนี้ค่ะ 20 บาท 20 บาทเอาไปเลยค่ะ ชีส 1 ยูโร 1 ยูโร ส่วนตัวนี้นะคะ 2 อัน 60 บาท 3 อัน 80 บาทนี้ค่ะ ชีสจะมีหลายรูปหลายแบบแล้วแต่จะเลือกกันไปรับประทานนะคะ มุมนี้แฮมล้วนๆเลยค่ะ อุ้ยน่ารับประทานมาก แพ็คละ 1 ยูโรนะคะ แฮมตัวนี้นี่ค่ะ หน้าตาของเขาน่ารับประทานมากเลยค่ะ วรุตามาให้ดูนี่คือปูอัดถุงละ 60 บาทนะคะ น่ารับประทานมาก ส่วนตัวนี้ก็เป็นผลไม้รวมนะคะ กระปุกละ 40 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเขาเรียก ฮิลโคนาแพ็คละ 1 ยูโรเอาไปต้มลวกแล้วหลังจากนั้นก็เอามาใส่ซอสอร่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับก็เรียกว่าตัวเฟตลินี่นะคะ แพ็คละ 2 ยูโรเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปผัด เหมือนกับเป็นเส้นหมี่อร่อยค่ะตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นคอยเทอร์ควาร์กนะคะ 2 อัน 1 ยูโร ส่วนตัวนี้เป็นสมูทตี้นะคะ 4 กระปุก 2 ยูโรเลือกกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาดูมีอะไรบ้าง เป็นผลไม้รวมทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นพริกหวานสอดไส้ชีสแพ็คละ 60 บาท ส่วนตัวนี้ก็เป็นเขาสลัดนะคะ แพ็คละ 1 ยูโร มุมนี้เหมือนเดิมค่ะ ช็อกโกแลตของหวานล้วนๆเลยค่ะ ร้านค้าก็เริ่มเปิดคนก็เริ่มมา แต่วรุตาจะเริ่มกลับแล้วค่ะ กลับบ้านกันวันนี้อุ้ยคุณลุงมีกุหลาบหลายสีหลายแบบหลายอย่าง กลับบ้านกันค่ะ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยคึกคัก วรุตาส่วนใหญ่ก็ได้ผัก เอ้ยไม่ได้ผลไม้ผักก็ไม่ได้ค่ะวันนี้ มีความรู้สึกเหมือนเราช้อปปิ้งแบบ คือช้อปปิ้งแบบไม่ได้อะไร แต่ก็ได้ เพิ่งมานะร้านขายไก่เธอนี่สายทุกวันเลยเนี่ย สายจนคนอื่นเขาขายของกันไปหมดแล้วนะเนี่ย ถึงคราวกลับบ้านกันค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดเวลานะคะ อย่าลืมดูแลกันให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปนะแต่วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย